กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเข้าสู่ช่องตุลย์พาทั่วค่ะ
ตอนนี้น้องตุลย์อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่บ้านใบบัวค่ะ
บ้านใบบัวโฮมสเตย์นะครับ
ค่ะ
อำเภอพรหมคีรี
ค่ะ
ครับวันนี้เรามาพักกันที่บ้านใบบัวโฮมสเตย์นะ
ค่ะ
ห่างอยู่ห่างจากน้ำตกพรหมโลกหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง
ค่ะ
อ่าตอนนี้เราเขากำลังเคลียร์ที่พักอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกพรหมโลกก่อนนะ
ค่ะ
ว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหน
ค่ะ
น้องตุลย์จะพาไปชมพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว let's go นี่ครับ
Let's go
ภูเขาน้ำตกพรหมโลกนะครับพรหมคีรีนครราชสี
มา
มา <laughs> นครศรีธรรมราช ไม่ทักเลยนะฮะปล่อยมุกไปแล้วนี่
ไปแล้วไม่ลืม
คิดว่านครนายกนะครับเนี่ย
นะคะก็จะมาเอาบัตรค่ะ
เราจะขึ้นน้ำตกนะครับพรหมคีรีครับ
ค่า เสียค่าบริการผู้ใหญ่คนละสี่สิบบาทค่ะ เด็กยี่สิบบาท ค่ารถสามสิบบาทค่ะ
ครับผมผู้ใหญ่สี่สิบ
ค่ะ
เด็กยี่สิบ
ค่ะ
ค่ารถสี่ล้อของเราสามสิบบาท
ค่ะ ค่ะ แล้วบัตรนี้ไปเที่ยวที่น้ำตกไม่ต้องเสียตังค์นะ มีไอ้เขียว
อ๋อในของ
น้ำตกอื่นค่ะ
อุทยานใน
อุทยานเขาหลวงค่ะ
อ๋อครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะน้องตุลย์นะข้างในนะบรรยากาศเป็นแบบไหน
มี
ช่วงนี้ห้ามห้ามเล่นน้ำใช่ไหม
ไอ้ว่ายน้ำตกไอ้เขียวนะ มีไอ้เขียวกระรูอะไรแบบนั้น
อ๋อครับผม
ช่วงนี้ห้ามเล่นน้ำค่ะช่วงโควิดค่ะ
ช่วงนี้ห้ามเล่นน้ำขึ้นข้างบนต้องใส่แมสด้วย
ค่ะ
อ่าป้องกันเดี๋ยวเรามาเล่นน้ำข้างล่าง
แล้วในรถมีกล่องโฟมอะไรไหมคะแอลกอฮอล์กล่องโฟมสัตว์เลี้ยงมีไหมคะค่ะ
นะ ไม่มีครับ ไม่มีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมแล้วเราไปดูกันข้างหน้าพร้อมยัง
ค่ะ เอาละค่ะ
พร้อมแล้ว
Let's go
ค่ะ
ครับนี่ครับทางขึ้น <laughs> น้ำตกพรหมโลกแล้วเขาบอกว่าขึ้นไปสองกิโลนะครับช่วงนี้โควิดอ่าผ่อนปลนเขาก็เพิ่งเปิดเนี่ยครับแต่ว่าเขาขอความร่วมมือไม่ให้เล่นน้ำอ่าไปถ่ายรูปได้ ไปชมความงามได้แต่ห้ามลงเล่นน้ำ
มาถึงแล้วนะคะ
นี่ครับเรารถจอดแล้วนะครับ ตกพรหมโลกเดี๋ยวเรา เราจะเข้าเข้าไปดูข้างในไหม
ค่ะ
เข้าตรงไหนไม่รู้เดี๋ยวเราไปถามพี่เจ้าหน้าที่ก่อนเขาตรวจก่อนไหมเราจะเดินเข้าไปนะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ นะไอ้ที่นี่เขาเดินเดินชมแบบว่าน้ำน้ำตกขึ้นขึ้นไปได้ไกลไหมครับ
ได้ประมาณสองร้อยเมตรค่ะไปด้านนี้เลย
อ๋อขึ้นทางนี้แล้วก็กลับทางเดิม
ค่ะ กับทางมันจะเวียนกันได้ค่ะ
อ๋อ โอเคเลยครับ
ค่ะ
สวยมากๆ <laughs> ฝนตกทุกวันนะครับ
เมื่อวานไม่ตก
อ๋อไม่ตก ตัวตัวก่อนนะครับ ตัวเอาเอาตัวให้นะเขาตัวก่อน โอเคเราจะเก็บ
ค่ะก็จะเลิก
ภาพบรรยากาศนะทางขึ้น โอ้โหระหว่างทางนะเก็บมาจากสวนเลยครับนี่ โอ้โห ลูกใหญ่ๆเลยครับนี่ โอ้โห สดมากๆเลยเอาไปส่งเอาไปส่งที่ที่เขาเก็บนะครับเล้งนั่นแหละครับ
ลง
ลงลง <laughs> ราคาดีครับปีนี้
ไม่มีเลย
ฮะ อันนี้มันเกรดเอเอเลยนี่ ว้าว แบบนี้ราคาเราส่งกิโลเท่าไหร่ครับนี่ ฮะ
ไม่รู้วันนี้ราคามันไม่เท่ากันทุกวัน
ห้าสิบได้ไหม อ๋อโปร ช่วงก่อนเท่าไหร่แล้วครับนี่
เมื่อก่อนเป็นร้อย
อืม
พูดบ้านนะเป็นร้อยมันพูดเขาจะแพงกว่าเยอะ
แต่นี่คือสุดยอดมากเลยโอ้โห ไปไป นี่ครับ เส้นทางเดินน้ำตกเขาบอกว่าไปสองสองเท่าไหร่สองร้อยเมตร
สองกิโล
สองร้อยเมตร
ห้าสองเมตร ยิบยิบเองเป็น
<laughs> บรรยากาศดีมากมากนะครับ
ค่ะ
อากาศดีติดอันดับประเทศไทย
โอ้นี่ไง
โอ้โห โอ
ตอนนี้
้
โอ้
สวยมาก
โอ้ย
สวยมากเลย
โอ้โห
น้องใส่หมวกด้วย โอ้โหสวยมากๆเลย
โอ้โหห้าม บ่อน้ำวน โอ้ยปลาโดด
แล้วค่ะการจะ
ว้าว ปลากระสูบหรืออะไรนะครับ
โดเลยเมื่อกี้นะ
<coughs>
ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาสไลเดอร์กันตรงนี้
โอ้โห โอ้โห ว้าว สวยมากๆครับ โอ้โห โอ้ โอ้น้องตุลเป็นไงบ้าง
สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
โอ้โห นี่ครับดูนะครับจากชั้นบนนู่นนะครับเมื่อกี้เราเห็นปลากระโดดขึ้นมาใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าปลาสุดยอดแข็งแรงมากๆเลย
ค่ะไหน
ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างบนไป
ค่ะ ไปค่ะ
Let's go เราเดินได้ประมาณสักเท่าไหร่ห้าสิบเมตร ว้าว โอ้โห สวยมากๆนะครับ ไป โอ้ย
ดูตรงนี้เป็นสไลเดอร์เหมือนสไลเดอร์เลย
ฮะ
เหมือนสไลเดอร์เลยเลยนะ
เออ อ๋อ ห้ามขึ้นชั้นบนก่อนได้รับอนุญาต โอ้โห สวยมากๆ เอาถึงแค่นี้เหรอ
สุดสั้น
โอ้โห สุดยอดแล้วครับ ข้างบนมันยังมีอีกนะครับ รอให้เขา
ถ้าได้เล่นน้ำสไลเดอร์
น้องสไลเดอร์ไหม
พ่อหัก
โอเค ครับนี่นะครับ ใครใครเห็นบ้างครับ คือสูงมากๆนะครับ ปลาสามารถขึ้นมาได้ครับ เมื่อกี้เราเห็น ตรงครั้งแรกนั้นเห็นปลากระโดด ใช่ไหม และตอนนี้ ปลามาถึงวังนี้แล้ว หวังว่าข้างบนนี่มันมันขึ้นไม่ได้แล้วนะ ชันเกินนะ
อืมก็ว่า
เออ เป็นยังไงบ้างน้องตุล
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากนะ
ค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะ
ครับ เพื่อเป็นกำลังใจน้องตุลนะ
ค่ะ
อ่า จะพาไปชมเรื่อยๆ
ค่ะ
นะ เรามาวันนี้ โอ้โห พี่เจ้าหน้าที่ใจดีมากๆนะ
ค่ะ
เออ แนะนำดีมากๆเลย สุดยอด สุดยอด
นั่นนายปลามาแล้ว
นู่นนู่นครับนู่นครับนู่นอ่ะปลาปลาโดดขึ้นมาอีกแล้ว
อ้าวหลุดแล้ว หลุดแล้ว
เออ โอ้โห
มาจากขึ้น
น่าจะขึ้นมาวางไข่นะ ใช่ไหมอยู่ในหลุมนั้นเต็มหมดเลย
อุ้ยสไลด์แล้ว
เดี๋ยวถ้าเขาเปิดให้เต็มที่ เดี๋ยวเรามาอีกรอบนะ
ค่ะ
อ่า มาชมความงานให้เต็ม ให้ จุจุใจเลย
ค่ะ
โอเค เรามาเจอที่มาแล้วครับ ที่ว่าปลามันโดดขึ้นข้างบนนั้น โอ้โห ปลากองครับ นี่ใช่ไหมตุนปลาปลาปลาพวกนี้ที่ว่าเราเห็นมันกระโดดขึ้นนะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะครับไอ้น้ำตกที่ตรงกลางนู้นนะครับจากชั้นบนสุดแล้วก็มี มีอีกอันนึงนะครับ ปลาจุดนี้สามารถขึ้นไปถึงข้างบนนู้นได้เลยครับ เพราะเราจะเห็นนี่ครับตรงเนินสูงๆตรงนี้นะครับ ปลาที่กระโดดขึ้นแบบป๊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 บเลย นะ
งงแล้วกระโดดไปได้ไง
Amazing <laughs> ให้น้องตุนโดดมันปลาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs>
ไงมีปลาตัวเบลเลอร์เธอ
ตัวใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีหมดนะครับดูครับดูกอง ไปหมดเลยครับเต็มหมดเลย
ไซ ไซเด็กๆก็จะอยู่บ่อนึงไซใหญ่
เออ เออ ไม่น่าเชื่อดูนะมันโดดขึ้น โอ้โห นี่ครับคือความมหัศจรรย์ของน้ำตกพรหมโลก
ค่ะ
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ค่ะ
อ่า นครราชสีมาเฮ้ย <laughs> พี่โดงเล่นมุกแล้ว โอเค
นครนายกไป
<laughs>
วันนะคะก็จะพาไปเล่นน้ำ
ครับผมเราที่น้ำตกเขาไม่ให้เล่นนะ เราจะเล่นที่นี่แต่ดูปลาครับเราซื้อเขาขายอาหารปลาเราจะเอา
มันไม่ได้อะไรถึงขนาดนั้นหรอกแต่ว่าแบบ
เอา
เรามีอยู่สี่ถุง
สี่ถุงถุงละสิบบาทนะครับ
ค่ะ
โอ้
ได้เยอะเลย
<laughs> โอ้ ยอดครับสุดยอดเลย นี่ครับ ดูมีคนไหม
มีคนเยอะ
โอ้ คนเยอะมากนะ ว้า สุดยอดสุดยอด <laughs> น้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
น้ำเย็นมากนะครับดูนะครับบรรยากาศโอ้โห
เรามีอาหารปลาทั้งหมด
ที่นี่พรหมโลกเนี่ยดูดิดูปลาอยู่หน้าเรานี่ไปหมดเลย
ค่ะ
ว้าว โอเคนี่เราเอาเสือปูนี่
ค่ะ เอาไปให้อาหารปลา
อ่าทางตุนมาให้อาหารปลาแล้วครับ อุ้ย เต็มหมดเลยนะครับมา ดูพี่ครับดูท่าสวยๆให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ยหลังกู
ได้หมดแล้ว
กลับ
น้ำน้ำเย็นไหมสุดยอดไหม
น้ำเย็น
เออ ว้าว
ค่ะมากเลย เนี่ยค่ะก็คือที่พักของเราค่ะที่บ้ ใบบัวโฮมสเตย์ค่ะ
บ้านใบบัวโฮมสเตย์ครับเจ้าของบ้านใจดีมากๆอ่าครับนี่ครับเรามีหนึ่งเตียงใหญ่นะครับ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งเตียงสองเตียงก็สามเตียง
สามเตียงเรานอนกัน
ห้าคน
ห้าคนห้าคนนอนสบายนะห้องน้ำ
จากน้ำเป็นพยาน
เห็นว่าน้ำเนี่ย ฉีด แรงมาก
เมื่อกี้โดนแล้วก็
บรรยากาศดีไหม
หน้าสั่น
คือไอ้บ้านใบบัวโฮมสเตย์นะครับอยู่ห่างจาก อ่าน้ำตกพรหมโลก
ไม่
หนึ่งจุดห้า กิโล
ค่ะ
แล้วก็
ใกล้ๆ
แล้วก็ไอ้คลองปลาแงะนะเดินลงไปหนึ่งร้อยเมตรเออ
อยู่ อยู่นิดเดียว ค่ะใกล้มากค่ะ
ใกล้มากนะครับโอ้โหใครอยู่ตรงนี้คือจุดศูนย์รวมและราคาไม่แพงครับคืนนี้เราพัก
ค่ะ
พันสองร้อยบาท
ค่ะ
เฉลี่ยคนละสามร้อยอ่า
มีมีทั้งพัดลมแล้วก็แอร์ค่ะ
เออ คือเราอยู่จุดศูนย์กลางนะครับโอ้โหเจ้าของบ้านก็ใจดีด้วยโอ้โหสุดยอดสุดยอดนะโอเคครับใครอยากมานะครับอ่า บ้านใบบัวโฮมสเตย์นะเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้เลยโอเค ครับผม โอเคนะ see you
ค่ะ See you คลิปนะคะที่น้ำตกภูมิโลกค่ะ
ครับผมเราขึ้นไปบนอุทยานนะครับเมื่อวานอ่าห้ามเล่นน้ำนะเราไปเก็บบรรยากาศมาแล้วตอนนี้เราลงมาแล้วฝนมันตกแล้วตอนค่ำนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคผู้สนับสนุนหลักของเราคือ
น้ำผลไม้แปดคุณตั้มอะไรทุกน้ำไข่ทุ่มกระบี่ค่ะ
โอเคช่วยกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่วค่ะ
ครับผม อี พี น้ำตกพรหมโลกเราเจอกันแค่นี้ก่อนนะพบกันใหม่
ค่ะ
อี พี หน้า See you.
ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
I was looking in the darkness for something.